สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระราม 2 นะครับ วันนี้ทางร้านเอาใจสายไฟกลมนะครับ ไฟหน้ากลมกับคันนี้เจ้า KAWASAKI Z900RS นะครับ เอาใจสายวินเทจนิดนึงนะครับวันนี้ 900 cc ไฟกลมนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ก่อนที่ฝนจะตก ไม่รู้จะทันไหมวันนี้ฝนตก รถสวยครับ สวยเดิมมีชิวหน้ากระจกปลายแฮนด์มีท่อแต่งนะครับ ฝนเริ่มตกนะครับ ดูจากถัง เริ่มเป็นเม็ดเม็ดฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมรีบรีวิวนะครับ ผมกลัวไม่ทัน เดี๋ยวฝนจะตกนะครับ ก็คันนี้เป็นรถโฉมปี 2018 นะครับ สวยเดิมเครื่องเดิมโครงเดิมนะครับ ไม่มีล้มมีชนนะครับ มีรอยตำหนิตามการใช้งานนะครับผม ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์ 7,302 กิโลนะครับ เราฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องเดิมๆเสียงเงียบๆนะครับ ปลายท่อลั่นๆเลยนะครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีบริการหมดนะครับ สวัสดีครับ